ท่านผู้ชมครับ ทายหัวหรือก้อยครับ ผมมั่นใจนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยเล่นเกมทายหัวหรือก้อยมาก่อนนะครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าคุณเล่นสักประมาณ1ล้านรอบเนี่ยคุณจะทายถูกสักกี่รอบเชียว แล้วถ้าหากคุณสงสัยอยู่ครับ คุณมาถูกที่แล้วแหละ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพิสูจน์ให้ดูกันเลยนะครับว่าถ้าเราเล่นเกมทายเหรียญสักประมาณล้านรอบเนี่ยเราจะทายถูกกันกี่รอบเชียว เราไปดูกันเลยดีกว่าครับโอ้จะว่าไป เมื่อกี้ได้หัวนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มตัวของคลิปนี้เนี่ยผมขอทำให้ผมมั่นใจกันก่อนนะครับว่าคนดูทุกคนเนี่ยเข้าใจตัวของเกมเกมนี้กันแล้วนั่นเองนะผมเรามาทวนวิธีการเล่นกันนิดนึงกันก่อนดีกว่านะครับวิธีการเล่นไม่ยากครับเพียงแค่มีเหรียญอันหนึ่งแล้วคุณก็ดีดครับ แล้วคุณก็แปะไว้ที่มือ และเวลาก่อนที่คุณจะเปิดมือเนี่ยคุณต้องทายว่ามันออกด้านก้อยหรือด้านหัว ถึงเวลาเก็บความรู้แล้ว ถ้าเราเอาตัวของหลักการคณิตศาสตร์เนี่ยมาลองประยุกต์ใช้นะครับ คุณจะมีโอกาสที่คุณจะทายหัวหรือก้อยถูกทั้งหมด 50% ด้วยกันนั่นเอง แต่คุณรู้อะไรไหมโลกความจริงมันไม่ได้แฟร์แบบนั้นไง มาเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างกรณีหนึ่งให้ละกันนะครับ สมมติผมทอยเหรียญอันนี้เนี่ย4รอบติดกันนะครับ มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะออกผลเป็นหัว2ครั้งและก้อย2ครั้งตลอดเวลานะ ผมบางทีเอาจะออกแบบหัว4ครั้งเลยก็ได้ หรือก้อย4ครั้งก็ได้ ผมก็ไม่รู้ไหนๆผมเข้าเรื่องของหลักการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาเข้าภาคทฤษฎีกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่ว่างขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงเอาเวลาไปทอยเหรียญ1ล้านรอบเนี่ยโอ้ยตลกคือวิธีที่ผมจะใช้ในการทดลองเนี่ยคือผมจะเขียนโปรแกรมขึ้นมานั่นเองนะผมใช่ครับผมจะเขียนโปรแกรมให้สำหรับตัวของคลิปนี้เนี่ยโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับผมโปรแกรมที่มันสามารถทอยเหรียญได้แต่คุณรู้อะไรไหมครับทอยเหรียญได้มัน basic เกินไปมันยังไม่ตอบโจทย์ผมเลยอะซึ่งโปรแกรมของผมเนี่ยมันต้องทำการทายผลออกมาได้ด้วยนั่นเองนะผมว่าออกหัวกี่รอบว่าออกก้อยกี่รอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าซีนเขียนโปรแกรมกันเลยดีกว่านะครับมาเลยมาเลย เขียนโปรแกรมเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราลองมาเล่นโปรแกรมของผมกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มเล่นกันเลยกดผิดปุ่ม โอเค มาตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบายวิธีการใช้โปรแกรมของผมกันนิดนึงกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเวลาเราเข้ามาเนี่ยเราต้องเริ่มจากการทอยเหรียญกันก่อนนะครับ อย่างเช่นผมจะทอยสัก10รอบแล้วกันนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นตัวเลขกับตัวหนังสือนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตัวเลขกับตัวหนังสือเนี่ยมันเกี่ยวพันอะไรกัน ซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยไอตัว5เลขพวกนี้นะครับ มันคือเลขจำนวนครั้งที่ทายถูกในแบบนั้นๆนั้นอย่างอันแรกเนี่ยที่ผมเขียนหัวเฉยๆเนี่ยก็คือการทายแบบทายดิ่งหัวตลอดทางนั่นเองนะครับผมด้านที่2ก็คือกลับกันครับผมแค่ทายก้อยตลอดทางเฉยๆนั่นเองนะครับและพอมาอันที่3ก็คือบรรทัดเนี้ยก็คือผมทายหัวสลับก้อยไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับและอย่างที่4ก็คือตรงข้างๆกับอันที่3เฉยๆนะครับและอันสุดท้ายก็คือการทายมั่วนั่นเองนะผมซึ่งมาเรามาเล่นกันต่อดีกว่านะครับรู้สึกว่าการทอย10เหรียญเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับจัดไปเลย100เหรียญครับนี่โอ้โหไหนดูซิผลเป็นไงบ้างวะเนี่ย5 4 4 6 3 8 6 2โอ้โห ทายสัก100รอบกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมเอ้ยเลขออกมาใกล้เคียงอยู่นะครับแต่ก็รู้สึกว่าต้องกระจายความเสี่ยงไปนะครับสำหรับใครที่จะ take risk การทายหัวสลับก้อย ตอนนี้เนี่ยหลักร้อยมันรู้สึกน้อยเกินไปแล้วครับเราขยับไปสักหลักพันดีกว่านะครับผมมาเราไปดูกันเลย 1,000 ครับทอย 1,000 รอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ้าว โห รอบนี้ไอ้นี่ครับรอบนี้ทายมั่วมาแรงนะครับผมรู้สึกว่ารอบนี้ดวงขึ้นครับการทายมั่วนี่ โหบอกเลยครับว่าสุดๆหลักพันผมว่าพอแล้วแหละเรามาหลักหมื่นกันดีกว่านะครับมา เราขยับไปหลักหมื่นเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมอ้าวเอ้ย รอบนี้เลขทายมั่วเกือบสวยนะครับ4998ถ้าเป็น4999นี่แบบ ฟินเลยอะเอาล่ะรอบนี้เราลองสัก 500,000 เลยแล้วกันอะจะไปครับทอย 500,000 รอบนะครับผมนี่โห รู้สึกว่าการทายสลับนี่ก็แบบค่อนข้างที่จะเป็นเลขสูสีกันมากเลยนั่นเองนะผมแต่ว่าการทายมั่วเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มห่างไกลเพื่อนกันแล้วนะเอ้ยดวงตกหรือเปล่าเนี่ยและอันนี้เนี่ยจะเป็นการทอยครั้งสุดท้ายของผมแล้วนั่นเองนะผมจะทอยเหรียญ1 ล้านรอบแล้วมาดูกันครับว่าเราจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงกันบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่า1 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านเอ้ยล้านจับตาดูดีนะครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาเด็ดขาดนะครับ3 2 1นี่ไอ้ยะตอนนี้เนี่ยการทอยเหรียญ1 ล้านรอบเนี่ยผลก็ออกมาแล้วนะครับรู้สึกว่าผลทุกๆอันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันระดับหนึ่งนะครับแต่รู้สึกว่าการทายแบบทายมั่วเนี่ยจะได้ผลค่อนข้างที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับโดยสรุปเนี่ยก็น่าจะเห็นผลกันชัดนะครับว่าถ้าสมมติเราเล่นเกมหลายรอบนะครับเรามีโอกาสที่ว่าเราจะถูกประมาณ 50% มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมแต่ว่าพอเราลองมาแบบลดจำนวนการทอยเนี่ยลดน้อยๆลงนะครับคุณก็อาจจะมีบางโอกาสที่คุณจะแววได้นะฮะถ้าคุณทายดิ่งเนี่ยมีโอกาสที่แบบฝั่งหนึ่งจะเสียเปรียบหนักๆหรือฝั่งหนึ่งจะได้เปรียบแบบหนักๆเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบตัวของคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่ม like ให้ผมด้วยนั่นเองนะผมแต่ว่ากดปุ่ม like ยังไม่พอนะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนั่นเองนะครับว่าอยากให้ผมเนี่ย ทำคลิปอะไรต่อนั่นเองนะผมอยากให้ผมทดลองอะไรต่อหรือว่าอยากให้ผมเล่นอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยเป็น step ที่สำคัญมากๆนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยแชร์ตัวของคลิปนี้เนี่ยลงไปใน Facebook หรือ Twitter หรือโลกโซเชียลอะไรก็ได้นั่นเองนะผมให้เพื่อนๆคุณได้เห็นกันด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อกันด้วยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันอาทิตย์ครับผมสวัสดีครับ